ด่วนเตรียมตัวสิ้นเดือนมกราคมนี้ รู้ผลแน่บัตรคนจนรอบใหม่ 3 ช่องทางเช็คสิทธิด่วน ผ่านรับ 500-700 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ โดยทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า เตรียมตัวสิ้นเดือนมกราคมนี้รู้แน่ ประกาศผลโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการ ปี 65 กระทรวงการคลังเผยความคืบหน้าการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 65 จากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติ 46 แห่งเช่น กรมสรรพากร สำนักงานประกันสังคม ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างการประมวลผลที่ได้รับจากหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนกว่า 19.63 ล้านราย และข้อมูลคู่สมรสและบุตรอีกกว่า 24.88 ล้านราย รวมทั้งสิ้นกว่า 44.51 ล้านราย ซึ่งมีการพัฒนาเกณฑ์การคัดกรองเพื่อให้ระบุตัวตนผู้มีรายได้น้อยได้แม่นยำมากขึ้น โดยปรับปรุงฐานข้อมูลผู้มีสิทธิใหม่ทั้งหมด ช่วยให้การใช้งบประมาณมีประสิทธิภาพสูงสุด คาดว่าจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนได้ในช่วงปลายเดือนมกราคม 2566 โดยช่องทางที่จะตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ 3 ช่องทางดังนี้ 1. ตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ https:// บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ https://welfare.mof.go.th 2. หน่วยรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา 3. โทรศัพท์สอบถามได้ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และ call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากการวันประกาศผลผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติแล้ว จะต้องไปยืนยันตัวตนณธนาคารตามที่กระทรวงการคลังกำหนด จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ สมาร์ทการ์ดได้ สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการณปัจจุบัน จะสามารถใช้บัตรสวัสดิการได้จนถึงวันสุดท้ายของเดือน ก่อนเริ่มใช้สิทธิของโครงการลงทะเบียน ปี 65 ส่วนผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียน ปี 65 สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตามวัน เวลาและช่องทางที่กำหนด ซึ่งหากมีผู้ที่ตรวจสอบสิทธิแล้วพบว่า ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก สามารถอุทธรณ์การตรวจสอบสิทธิได้ โดยใช้ระยะเวลาตรวจสอบ 15-30 วัน และหากอุทธรณ์แล้วผ่าน จะยังคงได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการย้อนหลังด้วย โดยแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลกล่าวว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมาพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี สั่งการให้กระทรวงการคลังไปพิจารณาหาแนวทางเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่จะเริ่มเดือนมีนาคมนี้ โดยอยากให้เพิ่มเป็นคนละ 500-700 บาทต่อเดือน จากปัจจุบันที่ได้รับคนละ 200-300 บาทต่อเดือน ทั้งนี้เพื่อให้ช่วยเหลือลดรายจ่ายแก่ผู้มีรายได้น้อยที่กำลังเผชิญปัญหาค่าครองชีพราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ